เสร็จแล้ว สวยไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kit in Life Channel วันนี้คิตตี้ชวนเพื่อนๆมาชมการแต่งเค้กวันเกิดสวยๆกันค่ะ แต่งด้วยบัตเตอร์ครีม วันนี้คิตตี้เลือกเอาเป็น บัตเตอร์ครีมวิปครีม ซึ่งไม่หวานมาก กลมกล่อมอร่อยค่ะ จะมันๆหวานอ่อนๆ เทคนิคการทำและแต่งหน้าเค้กเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคิตตี้ก็จะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆไว้ก่อน แล้วก็วางแผนว่าวันนี้เราจะทำเค้กให้ใคร แล้วมีลักษณะพิเศษของเค้กอย่างไร สำหรับวันนี้เป็นเค้กของเพื่อนสนิทคนหนึ่งค่ะ เป็นวันเกิดของเขา การเตรียมการของคิตตี้ก็คือจะทำดอกไม้ไว้ก่อนค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะใช้หัวบีบหลายหัวหน่อยนะคะ แล้วก็จะทำดอกไม้เนี่ยเตรียมไว้ค่ะ ดอกไม้เหล่านี้ค่ะก็ทำจากบัตเตอร์ครีมหรือว่าเนยสดนั่นเองอะค่ะ เป็นเค้กวันเกิดของเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะคะ ซึ่งอายุ 74 ปีค่ะ เธอชอบสีม่วงค่ะ แต่ทีนี้ว่าถ้าเราจะทำสีม่วงโดดๆเลยเนี่ย มันก็จะไม่หวาน ไม่อ่อนโยน เราก็เลยเลือกที่จะใช้สีม่วงแล้วก็มีสีอื่นๆมาประกอบ โดยเฉพาะจะมีสีขาวแล้วก็จะมีสีเขียวค่ะ การบีบดอกไม้เนี่ยก็จะไม่บีบสีแบบโทนๆนะคะ ก็จะใช้เหลือบเอาค่ะ เพื่อเพิ่มความหวานนะคะ ความละมุนของดอกไม้ นี่ก็จะเป็นสีม่วงค่ะ แล้วก็เหลือบด้วยสีขาว เอาจริงๆแล้วก็ไม่ใช่สีขาวหรอกค่ะ ก็เป็นสีของเนยนั่นเองค่ะ จะออกเหลืองนิดหน่อยนะคะ เราไม่ได้ผสมสีอะไรลงไป แต่ว่าด้วยธรรมชาติของสีม่วงเนี่ยค่ะ เวลาเราเอามาตกแต่งกับสีของเนยค่ะ มันจะทำให้สีของเนยนะดูขาวขึ้นและดูใสขึ้นโดยธรรมชาติของเขาเลยค่ะ ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทำตอนกลางคืนค่ะ แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็พอมองเห็นนะคะ ก็เพราะว่าวันเกิดจะเป็นวันรุ่งขึ้น ซึ่งคิตตี้มีนัดกับคุณหมอค่ะ คงไม่มีเวลาทำในช่วงตอนกลางวัน ก็เลยทำกลางคืนเอาค่ะ ดอกไม้ต่างๆพวกนี้ก็เป็นดอกไม้ที่เราจินตนาการขึ้นมาค่ะ บางครั้งอาจจะไม่เหมือนดอกไม้จริงทั้งหมด แต่ว่าก็คือทำให้มันเป็นมิติกันขึ้นมาค่ะ แล้วนำเอาดอกไม้หลากแบบหลากสีเนี่ยค่ะ มาประกอบกัน มันก็จะทำให้ เค้กเนี่ยดูน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ เกสรนะคิตตี้ก็จะใช้หัวบีบที่เป็นหลายๆรูนะคะ แล้วก็บีบลงไปเป็นเกสรทีเดียวเลยค่ะ สำหรับดอกนี้ก็จะเป็นสีชมพูค่ะ แต่ว่าคิตตี้ก็จะใช้สีม่วงเข้าไปผสมนิดหน่อยเพื่อให้สีเนี่ยมันกลมกลืนกันนะคะ ให้มัน blend กันนะคะ ให้มันกลมกลืนเนี่ยค่ะ จากคลิปที่แล้วคิตตี้ได้นำเสนอไปแล้วว่าวิธีการทำให้เค้กนั้นเนี่ยมัน เนียนนะคะ ปาดเค้กให้มันเนียน เราใส่ตู้เย็นทิ้งไว้ค่ะ แล้วเราก็นำเอาดอกไม้ที่เราทำเตรียมไว้เนี่ยเอามาประกอบบนหน้าเค้กนะคะ คิตตี้ไม่ได้ทำให้มันเรียบจนกริบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องมีลวดลายต่างๆใส่เข้าไป มันก็จะทำให้กลืนๆกันไปนะคะ ดอกไม้เนี่ยคิตตี้ใส่ไว้ในตู้ธรรมดานะคะ ตู้เย็นธรรมดา ดังนั้นเนี่ยมันไม่แข็งเป๊กค่ะ เวลาหยิบเนี่ยต้องคอยระวัง เพราะว่าบางทีมันอาจจะทำให้กลีบดอกไม้เนี่ยมันเสียหายได้ คิตตี้ก็ หยิบอย่างแผ่วเบานะคะ คือไม่ได้ใช้ปากคีบ เพราะว่ารีบค่ะ <laughs> การที่เราจะเชื่อมดอกไม้ที่เราทำไว้อะค่ะ กับเค้กที่เราเตรียมไว้เนี่ย เราจะต้องเชื่อมด้วย ครีมที่เป็นครีมประเภทเดียวกัน คิตตี้ก็นำก็คือเก็บบัตเตอร์ครีมที่เรา เตรียมไว้นะคะ ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเอามา ทำเป็นฐานนะคะ เพื่อเชื่อมดอกไม้ต่างๆเข้ากับตัวเค้ก ก็ทำแบบนี้ค่ะ คือนี้วันนี้ค่อนข้างรีบค่ะ ทุกอย่างเป็นไปอย่างเร่งรีบ เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ มาดูแบบทำเนียบๆกันอีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ ก็เอามา ตกแต่งบางครั้งก็จะต้อง อะไรคะ คือรื้อไปรื้อมาค่ะ วางแล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่ ก็ เปลี่ยนที่ค่ะ เอาจนที่เรียกว่าเราพึงพอใจมันไม่มีกฎตายตัวนะคะ
ทีนี้
อีกเทคนิคหนึ่งเนี่ยนะคะ เวลาเราต้องการที่จะกลบ รอยที่มันดูเลอะเทอะ หรือว่าดูไม่ค่อยเนียนตาเท่าไหร่เนี่ย คิตตี้ก็จะใช้ หัวบีบใบไม้อะค่ะ เอามาเสริม นี่ก็เอ๊ะมองด้านหน้ามันยังโล่งๆ คิตตี้ก็เลยเอาหัวบีบเดิมอะค่ะ ที่ใช้บีบดอกไม้น่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นหัวบีบแบบ ฐานของ ดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ มา ทำให้เป็นดอกกุหลาบ เล็กๆนะคะ ดอกตูมๆอยู่ด้านหน้าเพื่อให้ทุกอย่างมันเชื่อมกันได้อะค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นการนำเอาหัวบีบใบไม้เนี่ยค่ะ มาปิดกบในจุดที่เป็นจุดบอด หรือว่าเป็นจุดที่มันยังไม่เนียนตาและยังมันมีช่องว่างอยู่อะค่ะ คิตตี้ก็จะเอามาใส่ ซึ่ง สีสันเนี่ยค่ะก็แล้วแต่ เราออกแบบเลยนะคะว่าเราจะเอาเขียวแบบไหนสำหรับวันนี้เขียวที่ทำดอกไม้คิตตี้ใช้เขียวอะโวคาโดนะคะแล้วก็ เขียวของเขาเรียกว่าสีมอสอะค่ะสีเขียวมอสเอามาผสมกัน คือส่วนใหญ่แล้วสีเนี่ยถ้าเราจะผสมในการแต่งหน้าเค้กเนี่ยค่ะ ควรจะใช้สีที่ผสมกันถ้าใช้สีโดดๆเลยบางครั้งมัน ไม่ค่อย work เท่าไหร่ค่ะก็ต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการผสมสีอีกนะคะ ทีนี้ <coughs> หลังจากที่ทำไปแล้วเอ๊ะมานั่งพิจารณามันเหมือนกับว่า เค้กมันล้นๆไปนิดนึงคือ มันยังไม่ค่อยมีความรู้สึกว่าหวานกลมกลืนเท่าไหร่คิตตี้ก็เลยใช้หัวบีบที่เป็นหัวบีบกลมๆเนี่ยค่ะ เอามาทำเป็น จุดที่ฐานค่ะ คล้ายๆเหมือนกับเม็ดมุกอะค่ะแต่ว่าก็รีบๆทำนะคะเพราะฉะนั้นเม็ดมันก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ค่ะถ้าดูชัดๆเนี่ย <laughs> ส่วนที่ตัวเค้กนี่ก็จะเป็นหัวบีบกลมๆแต่ว่า เป็นหัวบีบ เล็กกว่าที่ฐานนะคะก็เอามาบีบแต่ว่าการบีบก็ต้องให้มันมีสไตล์นิดนึงค่ะให้มันมี pattern นะคะมันจะได้มองว่าเอ๊ะมันไม่ได้รกรุงรังมันมี pattern ที่ชัดเจนเช่นนี้ค่ะ ก็โยงกันไป อีกเทคนิคหนึ่งนะคะคิตตี้ก็จะใช้เม็ด pearl ค่ะเม็ดน้ำตาลสีขาวเอามาวางสลับกับเม็ดสีชมพูที่เราบีบไว้อะค่ะเพื่อให้ฐานมันดู กลมกลืนแล้วก็ดูหวานขึ้นอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ให้มันรับกับช่วงบนซึ่งเราก็จะสปริง เม็ดน้ำตาลนะคะซึ่งเป็นลักษณะของเม็ดน้ำตาลที่ มีรูปร่าง และสีสันที่แตกต่างค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ในช่วงระหว่าง ข้างบนกับดอกข้างล่างเนี่ย คิตตี้ก็จะใช้ไอ้เม็ดน้ำตาลเนี่ยเอามาเชื่อมเช่นเดียวกันค่ะทำให้มันมองดูว่าทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันได้ และสุดท้ายเนี่ย คิตตี้ก็เอา ผงทองอะค่ะผงทองนะคะมาสเปรย์ กับดอกต่างๆเนี่ยค่ะดอกไม้ที่เราทำไว้แล้วค่ะเพื่อเพิ่ม สีสันเพิ่มความเงางามแล้วก็ดูว่ามันแพงขึ้น สิ่งเหล่านี้ค่ะมันก็เป็นศิลปะนะคะที่ทำให้เรามีความเพลิดเพลินแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจอะค่ะที่เราได้ทำมันขึ้นมาสำเร็จแล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ มีคุณค่านะคะเวลาเราทำเป็นของขวัญให้กับ เพื่อนหรือว่าคนพิเศษเนี่ยคือเรา จะได้รับรอยยิ้มตอบกลับมาค่ะมันทำให้ผู้สูงอายุนะคะ มีความสุขขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยค่ะ เพื่อนๆว่าไงคะ มันสวยไหมคะ แต่ในความรู้สึกของคิตตี้เองแล้วเนี่ย เราก็มีความภาคภูมิใจนะคะ เราก็อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ มีไอเดียหรือว่ามีแนวทางอะค่ะ เผื่อใครสนใจนะคะที่จะทำขนมเค้กไว้ทานเอง หรือว่าอาจจะทำขายก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เราก็ไปหาป้าย Happy Birthday มาค่ะ สำหรับวันนี้คิตตี้ก็ เลือกเอาเป็นป้ายสีทองค่ะ เพราะว่า คิตตี้จะนำฐานสีทองนะคะ มาวางด้านล่างของถาดใส อันนี้ค่ะ มันก็จะสร้างความหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการชมวิดีโอ
เสร็จแล้ว สวยไหมคะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คิตตี้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ให้คิตตี้ทราบว่าเรามีความคิดเห็นอย่างไรค่ะ แล้วพบกันอีกนะคะ คิตตี้จะนำเสนอผลงานอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีและมีความสุขโดยทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ